เรื่องบุพกรรมพระมหาโมคคัลลานะ พระมหาโมคคัลลานะ อัครสาวกเบื้องซ้ายของพระพุทธเจ้า ถูกโจรทุบจนมรณภาพ ทั้งๆที่เป็นพระอรหันต์และเลิศด้านฤทธิ์ เมื่อพระภิกษุทราบข่าว จึงสนทนากันในโรงธรรมว่า พระมหาโมคคัลลานะ มรณภาพไม่สมควรแก่ตน พระพุทธเจ้าตรัสให้ภิกษุทั้งหลายว่า พระโมคคัลลานะมรณภาพไม่สมควรแก่ภพชาตินี้ แต่เขามรณภาพสมควรแก่ตน เพราะกรรมที่โมคคัลลานะทำไว้ในกาลก่อน พระพุทธองค์จึงกล่าวถึงกรรมอดีตชาติของพระมหาโมคคัลลานะ แก่ภิกษุทั้งหลายว่า ในอดีตกาลพระมหาโมคคัลลานะเป็นชาวเมืองพาราณสี มีความกตัญญูต่อพ่อแม่ ทั้งทำงานและดูแลปฏิบัติเป็นอย่างดี ต่อมาพ่อแม่ได้เห็นโมคคัลลานะทำงานหนัก ทั้งงานในบ้านและนอกบ้าน จึงคิดหาหญิงสาวมาเป็นภรรยา เพื่อช่วยแบ่งเบางาน แต่โมคคัลลานะไม่ต้องการ เขาต้องการดูแลปฏิบัติพ่อแม่ด้วยตนเอง ตราบที่พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ วันหนึ่ง พ่อแม่ของโมคคัลลานะ ตัดสินใจพาหญิงสาวมาคนหนึ่ง หญิงคนนั้นดูแลพ่อแม่ของเขาได้เพียงสองถึงสามวันเท่านั้น ภายหลังนางกลับไม่อยากเห็นท่านทั้งสอง นางจึงบอกโมคคัลลานะผู้สามีว่านางไม่อยากอยู่บ้านเดียวกับพ่อแม่ของเขา แล้วติเตียนพ่อแม่เขาต่างๆนานาให้ฟัง แต่เขาไม่เชื่อ วันหนึ่งโมคคัลลานะไม่อยู่บ้าน นางผู้เป็นภรรยานำฟองข้าวต้มไปเรี่ยรายไว้ในที่ต่างๆ ทำให้เลอะเทอะ เมื่อโมคคัลลานะผู้สามีกลับมา เห็นบ้านสกปรกที่นางทำไว้ นางรีบกล่าวว่า เพราะพ่อแม่ที่ตาบอดของเขาเป็นผู้ทำให้บ้านสกปรก เหตุนี้นางจึงไม่อยากอยู่บ้านเดียวกัน เมื่อได้ยินนางผู้เป็นภรรยากล่าวดังนั้น โมคคัลลานะผู้สามีก็คล้อยตาม วันหนึ่งเขาพูดกับพ่อแม่ว่ามีญาติที่อยู่ไกลกันอยากเจอ พรุ่งนี้จะพาพ่อแม่ไปหาญาติ วันรุ่งขึ้น โมคคัลลานะได้พาพ่อแม่ที่ตาบอดสองข้างขึ้นรถ เมื่อถึงกลางป่าได้หลอกให้ผู้เป็นพ่อถือเชือกไว้ แล้วกล่าวกับผู้เป็นพ่อแม่ว่า ที่นี่มีโจรซุ่มอยู่ เขาจะลงไปดู เมื่อลงไปแล้ว เขาแกล้งทำเสียงเป็นโจร ผู้เป็นพ่อและแม่คิดว่าเสียงโจร จึงวิตกกังวลเป็นห่วงโมคคัลลานะผู้เป็นลูกชาย และบอกให้เขาหนีไป ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อแม่ เพราะพ่อแม่แก่แล้ว ฝ่ายโมคคัลลานะ แกล้งทำเป็นเสียงโจร ทุบตีพ่อและแม่จนตาย แล้วทิ้งไว้ในป่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า โมคคัลลานะทำกรรมนี้ได้ไหม้ในนรกหลายแสนปี แต่วิบากยังเหลือจึงถูกทุบตีจนตายร้อยชาติ โมคคัลลานะได้มรณะอย่างนี้ก็สมแก่กรรมของตนเอง ในการที่พระมหาโมคคัลลานะได้เป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายของพระพุทธเจ้า เป็นเพราะบุญที่ท่านสั่งสมมา และอธิษฐานจิตเจาะจงให้ได้ตำแหน่งนี้มาอย่างยาวนาน ข้อคิด หนึ่ง เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ หรือสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ล้วนมีสาเหตุมาจากกรรมที่แต่ละคนได้สร้างไว้ และได้ติดตัวมาในปัจจุบัน ดังนั้นควรสั่งสมบุญด้วยการให้ทาน รักษาศีล เวลาเกิดเรื่องร้ายก็อย่าไปโทษใคร ให้คิดเสมอว่าเป็นเพราะกรรมที่ได้ทำกันมา อย่าไปสร้างกรรมเพิ่ม ไม่ว่าทางกายวาจาและใจ สอง พระมหาโมคคัลลานะ มีความกตัญญู แต่เพราะได้ภรรยาเป็นคนพาล ทำให้ท่านกระทำผิดพลาดครั้งใหญ่ คือทำมาตุฆาตและปิตุฆาต ด้วยเหตุนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสมงคลชีวิตข้อแรกว่า ไม่ให้คบคนพาล และสาเหตุสำคัญอีกอย่างหนึ่ง เป็นกรรมเก่าของพ่อแม่ของพระมหาโมคคัลลานะ กรรมบีบคั้นให้ท่านทั้งสองต้องดิ้นรนหาภรรยามาให้ลูกชาย ทั้งๆที่ลูกชายไม่ต้องการ ดังนั้นอย่าคบคนพาล หรือเมื่อรู้ภายหลังว่าคนที่คบเป็นพาลก็ต้องรีบถอนตัวออก ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้